รวมคลิปน้องแมวเล่นกับสัตว์อื่น ๆ ที่แสนน่ารัก คลิปที่ 1 แมวเล่นกับเป็ดถึงแม้ว่า เจ้าแมวจะเป็นสัตว์ที่ชนขนาดไหน ก็อำแต่ถูกเจ้าเป็ดปราบแล้วทำให้เจ้าแมวกลัวเลย เมื่อโดนเจ้าเป็ดจิกขนพอแล้วเจ้าเป็ดเรากลัวแล้ว คลิปที่ 2 แมวเล่นกับหมา โดยธรรมชาตินั้น น้องหมากับน้องแมวไม่ค่อยจะถูกใจกันนะ แต่ก็ใช่ว่าถูกตัวนะ ดูตัวอย่างเจ้าหมาเจ้าแมวสองตัวนี้สิ เขารักกันมากนะ คลิปที่ 3 แมวเล่นกับกระต่าย กระต่ายไม่ใช่สหายอำธรรมชาติ เพราะแมวเป็นสำนักล่า ส่วนกระต่ายนั้นเป็นเหยื่อ แต่นั่นมันแปลว่า พวกเขาจะเป็นเพื่อนกันไม่ได้ หากแมวและกระต่ายถูกเลี้ยงด้วยกันมาตั้งแต่ยังเล็ก ก็มีโอกาสที่พวกมันจะสร้างสายสัมพันธ์ต่างเผ่าพันธุ์ขึ้นมาช่างน่ารักเหลือเกิน คลิปที่ 4 แมวเล่นกับหนูปกติ แมวบ้านคุณ เวลาเขาเห็นหนู เขาจะทำยังไง แมวบ้านเราเอาหนูมาขยำเลยนะ แต่แมวบ้านนี้เขาเป็นเพื่อนเล่นกันกับหนูนะ คลิปที่ 5 แมวเล่นกับนกปกติแมวจะชอบไปอยู่ตรงหน้าต่างแล้ว มองดูนกบินไปมา แต่วันนี้ความฝันที่เจ้าแมวเคยฝันไว้ อยากเป็นเพื่อนกับเจ้านกสัตว์ที่มีปีกบินเป็นความจริงแล้วนะ